โน่นนะคะช่างก็ยังทำถนนอยู่นะคะ พี่น้อง นี่นะคะ อันนี้นาดาปลูกไว้นะคะ อันนี้ค่ะ ดอกเยอะมากค่ะเนี่ยค่ะกำลังจะเป็นลูกนะคะ เขาเรียกลูกหม่อนลูกไหมอะไรพวกลูกหม่อนอะไรอย่างเนี้ยค่ะ โอ้ยนาดาเอามาปลูกเยอะมันก็จำชื่อไม่ค่อยจะได้ค่ะเป็นลูกอะไรอะไรแบบเนี้ยค่ะ ดูนะคะของอุปกรณ์ช่างเต็มค่ะนู่นค่ะ นู่นค่ะ ยังไม่เสร็จนะคะ หน้าบ้านค่ะ เนี่ยค่ะ ช่างก็กำลังจะปูพื้นอยู่นะคะ หน้าบ้านเลยค่ะ นี่นาดาก็จะซื้อสีนะคะ ซื้อสีมาทากำแพงใหม่ค่ะ มาทากำแพงรั้วบ้านใหม่นะคะ นู่นนะคะ ยาไปนู้นนะคะ ว่าจะซื้อสีมาทำมาทาอะไรแบบนี้นะคะ พี่น้อง นี่แหละค่ะ สีมันก็ไม่สวยนะคะ เราต้องซื้อสีมา ทาใหม่ค่ะ เนี่ยค่ะ นู่นนะคะ รถช่างก็มาจอดนะคะรถช่างค่ะ รถช่างก็มาจอดไว้ที่หน้าบ้านเราค่ะ นี่นะคะ รถจะออกได้ไหมคะ นาดาก็เอารถมาจอดไว้บ้าน ญาตินะคะ เนี่ยค่ะ ช่างกำลังจะทำถนนค่ะ ดูนะคะ ไม่รู้กี่วันจะเสร็จนะคะ ช่างกำลังทำอยู่ค่ะ นั่นนะคะ นาดาก็เข้าบ้านไม่ได้รถก็เข้าไม่ได้นะคะ เพราะว่ามันยังไม่เสร็จนะคะ นู่นนะคะ มะม่วงดอกไม้ก็มะม่วงกระดกเต็มต้นนะคะ เนี่ยค่ะนาดาก็จะไปเอารถนะคะ เพื่อจะไป ตลาดกันค่ะ จะไปตลาดกันนะคะ อันนี้ก็บ้านญาตินะคะ บ้านญาติกันเลยค่ะ เนี่ยดอกไม้เยอะมากค่ะ ดอกไม้สวยๆค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดี สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ FC ที่ เข้ามาติดตามนาดาทุกๆท่านนะคะ คลิปนี้นาดาก็ ยังอยู่ที่จังหวัดสระแก้วนะคะ จะมาพูดเรื่อง นาดาออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ ตอนนี้เหมือนติดเกาะนะคะ เพราะว่าจะขับรถ ออกจากบ้านไม่ได้ค่ะ เพราะว่าเขาทำถนนอยู่นะคะ เหมือนติดเกาะเลยค่ะ ตอนนี้ค่ะ รถก็ออกไม่ได้ค่ะ จะไปตลาดก็ไปไม่ได้ค่ะ จะไปซื้อแป้งมาทำขนมเค้กนะคะ ก็ออกไปไม่ได้นะคะ ต้องอีกหลายวันนะคะ กว่าจะทำถนนเสร็จอะไรแบบนี้นะคะ เขาขุดท่อน้ำเขาทำถนนใหม่ปรับปรุงใหม่อะไรแบบนี้นะคะ เพราะว่าเวลาฝนตกน้ำก็จะไม่ได้ท่วมบ้านเรานะคะ ปกติบ้านนาดาน้ำก็ไม่ท่วมอยู่แล้วค่ะ เพราะว่าตอนยกบ้านนะคะ ตอนสร้างบ้านนะคะ ก็จะเอาดินมาเทตั้งเยอะนะคะ แบบว่าสูงกว่าทุกบ้านนะคะ บ้านนาดาจะอยู่สูงค่ะ ตอนสร้างบ้านเราก็เจือไว้แล้วค่ะ เพราะว่าเรากลัวน้ำท่วมนะคะ ทีนี้เขาก็เลยมาทำถนนใหม่ให้อะไรให้ทำใหม่หมดค่ะ นาดาก็จะต้องซื้อสีมาทากำแพงทำกำแพงใหม่หมดนะคะ ได้หางานให้เราทำอีกนะคะ ออกจากบ้านไม่ได้ก็เหมือนติดเกาะนะคะ พี่น้อง ร้อนก็ร้อนค่ะนาดาอยากจะออกไปตลาดไปโลตัสไปบิ๊กซีอะไรแบบนู้นนะคะ แต่ก็เมื่อกี้ไปลองขับรถแล้วค่ะ ไปลองขับออกมาแล้วมันขึ้นไม่ได้นะคะ เพราะรถนาดาเป็นรถเก๋งนะคะ รถเก๋งมันจะต่ำกว่า ถ้าเป็นรถปิกอัพมันจะออกได้ค่ะ โอ้ยกี่วันหนอจะเสร็จหนอจะต้องติดอยู่เกาะเลยนะคะ เหมือนอยู่เกาะเลยอะค่ะ <laughs> เหมือนน้ำท่วมแล้วอยู่เกาะออกไม่ได้นะคะ ทั้งที่เราอยู่บนบกนะคะ ร้อนก็ร้อนค่ะ ตก2-3 วันแล้วก็อากาศร้อนค่ะ แต่ช่วงเช้าๆก็จะอากาศเย็นนะคะ พี่น้อง อากาศเย็นหน่อยค่ะ นู่นนะคะนาดากว่าจะได้ออกจากบ้านก็ต้องให้ช่างทำเสร็จนู่นนะคะ เขากำลังปูอยู่ด้านหนึ่งนะคะ ไม่รู้จะเสร็จเมื่อไหร่นะคะ ประมาณ2-3 วันนะคะนาดาถึงจะได้ออกไปตลาดไปซื้อของซื้ออะไรแบบนี้นะคะ หรือไม่นาดาก็จะไปกับเพื่อนอะไรแบบนี้ให้เพื่อนมาค่ะ เพราะรถนาดาไม่สามารถออกจากบ้านได้นะคะ นั่นแหละก็เหมือนอยู่ติดเกาะนะคะ นาดาก็อยู่ที่นี้ประมาณสักเดือน2 เดือนกว่านาดาก็จะบินไปยุโรปนะคะ ก็รอบินไปยุโรปนะคะ ถ้าว่าแผนไม่ผิดพลาดอะไรแบบนี้ก็จะบินไปยุโรปในช่วงเดือนพฤษภานะคะ พฤษภาหรือเมษาอะไรแบบนี้นะคะ มันยัง ก็ดูตั๋วเครื่องบินอยู่ค่ะ ช่วงนี้ก็ดูตั๋วเครื่องบินอยู่ค่ะ ป้าป๊าที่อยู่เนเธอร์แลนด์แกก็กำลังจะดูตั๋วให้นะคะ ว่าจะบินวันไหนอะไรแบบนี้นะคะ เนี่ยนาดาก็มาอัปเดตให้ FC ได้ฟังนะคะ ว่าตอนนี้นาดาอยู่ภูเก็ตหรือว่าอยู่สระแก้วค่ะ นาดาก็อยู่สระแก้วนะคะ ช่างก็กำลังทำหน้าบ้านอะไรค่ะนาดาก็ดีแล้วล่ะค่ะ มาอยู่สระแก้วเราก็จะได้ดูตรงนู้นตรงนี้นะคะ เมื่อวานก็ไปหาโฉนดค่ะ ไอ้โฉนดคุดโฉนดที่เป็นเสาปูนเนี่ยนะคะ ที่หน้าบ้านเรานะคะ พอดีไอ้ช่างมันขุดขุดขุดนะคะ ขุดจะทำท่อน้ำอะไรแบบนี้นะคะ มันก็ขุดโฉนดของเราไปด้วยค่ะ มันขุดจนหักเลยค่ะ ไปเจอที่มันหักแล้วนะคะ นี่ตอนที่ว่ามันถมก็จะต้องให้มันต่อเราก็เก็บหลักหมุดมาไว้นะคะ แล้วก็เวลามันจะถมอะไรเราก็ให้มันเอาปูนใส่ให้เราใหม่นะคะ นี่นะคะ มันหลายเรื่องนะคะ ถ้าว่าช่างมาทำอยู่หน้าบ้านเราอะไรแบบนี้ค่ะทำถนนนะคะ ตอนนี้ทางยุโรปก็อากาศยังเย็นอยู่นะคะ เพราะว่าป้าป๊าโทรมาทุกวันค่ะ แกก็บอกว่าอากาศยังเย็นอยู่นะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์ค่ะ ทั้งฝนตกทั้งอากาศเย็นนะคะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะนาดานี่ไม่ชอบอากาศเย็นนะคะนาดาก็รอบินที่ว่าให้อากาศมันอุ่นๆขึ้นหน่อยอะไรแบบนี้นะคะเพราะนาดาเป็นคนที่ไม่ชอบอากาศเย็นค่ะ ถ้าเดือนพฤษภาก็มันจะเป็นอุ่นๆขึ้นมานะคะ เดือนเมษาช่วงสงกรานต์ก็ยังเย็นอยู่ค่ะ ที่ประเทศเนเธอร์แลนด์นะคะ นี่ก็ออกจากบ้านไม่ได้ จะทำยังไงดีนะ ก็ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมและมาติดตามนาดาทุกๆท่านเลยนะคะ บางทีนาดาก็ไม่ได้ไปเยี่ยมบ้านตรงนู้นบ้านนู้นบ้านนี้นะคะ เพราะว่าบางทีก็ไปดูช่างทำหน้าบ้านบ้างอะไรแบบนี้นะคะ ว่ามาเข้าเขตมาในบ้านเราไหมอะไรแบบนี้นะคะ ก็ต้องไปมองไปดูช่างมาทำหน้าบ้านเรานะคะ ถ้าเขาเข้ามาในเขตบ้านเราแล้วมันก็จะแก้ยากนะคะ เพราะว่าถ้าเราไม่ไปดูอะค่ะ ตอนที่ช่างทำอะค่ะ เมื่อวานนี้ก็ไปซื้อท่อนะคะ ซื้อท่อแล้วก็มาตัดเป็น3ท่อนนะคะ แล้วก็เอาไปใส่ตอนที่ว่า เอาไปใส่ตอนที่เขาทำคูน้ำนะคะ พอน้ำฝนตก พอน้ำไหลลงมันก็จะได้ไหลตามท่อลงไปในคูน้ำเลยนะคะ อันนี้เราต้องซื้อมาใส่เองนะคะ ช่างเขาก็ไม่ทำให้ค่ะ ถ้าเรารู้เท่าไม่ถึงการ ทีนี้พอฝนตกมาเราไม่ใส่ท่อน้ำก็ขังอยู่ในบ้านเราเนี่ยค่ะน้ำไม่สามารถจะเดินลงท่อ วิ่งลงท่อลงไปได้นะคะเพราะว่า ท่อนี้เขาทำเป็นปูนหมดเลยค่ะมันเหมือนมันจะบล็อกไว้บ้านเรานะคะ ถ้าไม่ใส่ท่อน้ำก็ไม่ไหล ไปที่อื่นได้นะคะ เมื่อวานก็ไปซื้อท่อมาใส่ค่ะ ตัดแล้วก็ให้ช่างใส่ให้ค่ะ ตอนเขาผสมปูนทำท่อแล้วก็เอาต้นกล้วยนะคะเอาต้นกล้วยไปใส่ เอาต้นกล้วยไปวางไว้3จุดนะคะเพราะว่าให้มันเป็นรูเป็นโพรงนะคะ ตัดต้นกล้วยเนี่ยไปใส่ตั้งไว้เป็นรูค่ะตอนเขาใส่ปูนนะคะ ทีนี้พอเขาทำเสร็จแล้วแล้วก็ดึงต้นกล้วยออกแล้วมันก็จะเป็นรูแล้วก็เราก็สามารถเอาท่อ CP ท่ออะไรนี่นะคะที่เราซื้อมาขนาด4เมตร3เมตร3เซนอะไร4เซนอะไรแบบนี้นะคะ เอามาใส่ไปในท่อนะคะเพื่อให้น้ำมันไหล เข้าไปในท่อนะคะเวลาฝนตกน้ำจะได้ไม่ท่วมบ้านเราค่ะ นี่นะคะเพราะว่าถ้าเราไม่รู้เรื่องมันก็ไม่ได้นะคะเพราะว่า ดีก็มีคนมาแนะนำให้ค่ะว่าต้องใส่ท่อใส่อะไรแบบนู้นนะคะ แต่ช่างทำถนนเขาก็ไม่แนะนำไม่อะไรนะคะเพราะว่าเขาก็มีหน้าที่ทำถนนอย่างเดียวนะคะ ทำถนนขุดคอน้ำคูน้ำอะไรแบบนี้ค่ะ โน่นนะคะเสียงก็จะดังหน่อยนะคะเพราะว่าช่างทำงานกันทั้งวันเลยค่ะ ช่างก็อยากจะเสร็จแต่ชาวบ้านก็อยากจะเสร็จนะคะบางทีก็ตัดน้ำบ้างค่ะบางทีก็ไม่มีน้ำใช้เมื่อวานนี้ก็ตัดไปตั้งแต่ตอนเช้าตอนเย็นก็ไม่เปิดให้ค่ะ ดีว่าเรารับน้ำไว้อะไรแบบนี้นะคะ บางทีช่างปิดน้ำแล้วก็ช่างก็ไม่เปิดให้เราค่ะ ช่างก็ลืมไปอะไรแบบนี้ค่ะ ด่ากันตามหลังก็มีค่ะชาวบ้าน จะปิดน้ำปิดอะไรก็ไม่ประกาศบอกชาวบ้านนี้มันก็ลำบากนะคะ ถ้าบอกชาวบ้านผมจะปิดน้ำนะอะไรนะมันก็ไม่มีปัญหาอะไรกันหรอกค่ะ อันนี้อยากปิดก็ตามใจฉันเอาที่สบายใจมันไม่ได้นะคะเพราะว่าหมู่บ้านคนจำนวนมากที่เดือดร้อนเพราะว่า มาอยู่ๆมาตัดน้ำเราอะไรแบบนี้นะคะ มันเป็นน้ำประปานะคะเพราะว่าถ้าปิดน้ำแล้วมันก็ไม่สามารถใช้ได้ทุกบ้านนะคะ ชาวบ้านเขาก็เดือดร้อนกันนะคะ นี่นะคะเสียงดังโคมๆนะคะทำถนนนะคะ คลิปนี้นาดาก็ขอ จบแค่นี้ก่อนนะคะ ขอบคุณ FC ทุกๆท่านนะคะที่เข้ามารับชมค่ะขอบคุณค่ะ